ยองสวัสดีเพื่อนชาวกีฬาน้อยเมกทุกคนนะครับ ก็มาพบกับผมคนเดิมนะ วันนี้นะผมก็จะมาเล่นน้องหม้อตะลุยแชมเปี้ยนลีกแบบมาราธอนสามด่านรวดให้ดูกันเนาะ ก็น้องหม้อเนี่ย ปรับใหม่มาก็ ถือว่าเป็น epic ที่ทำแต้มได้ค่อนข้างดีมากนะครับ คืออาจจะไม่สู้ชูโรสหรือไม่สู้พวกอ่า ไม่สู้ตัวใหม่เวนตินะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ทำแต้มได้ค่อนข้างดีเนาะทั้งสามด่านเลยนะครับ ก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันว่าเออ แต้มมันโอเคแค่ไหนนะครับ ก็จะเล่นแบบสามด่านเลยนะครับ มาลุยกันเลย ก็เอาจริงๆน้องหม้อเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เป็นลูกรักของผมนะผมก็เลยแบบเอองั้นทำก่อนละกัน คือตอนแรกผมอัดคลิปตัวใหม่ไว้ไอเวนติไป เยอะละ คือตอนแรกว่าจะทำแบบสามด่านมาราธอนเหมือนน้องหม้อนี่แหละ แต่ปรากฏว่า มันชอบมีปัญหากระดาษแรกครับ คือผมอัดไปหลายรอบแล้วยื้อไม่ติดสักที คือยื้อไม่ใช่ยื้อไม่ติดสิต้องพูดว่ายื้อไปเก็บขวดเลือดไม่ได้สักทีก็เลยแบบหงุดหงิดมันก็เลยแบบ ไม่เล่นแม่งแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออมาเล่นหม้อดีกว่า ยอมใจนะครับ คือมันเป็นตัว ก็เราก็เล่นตัวลูกรักก่อนอะเนาะ <laughs> ก็ถ้าพูดถึงลูกรักนี่ก็มีคนขอให้ผมทำคลิปคุกกี้ที่ผมชอบนะครับ คือ ผมก็พูดตรงๆว่า ผมไม่ได้มีตัวไหนที่เกลียดเป็นพิเศษนะ คือถ้าเกลียดอะผมจะเกลียดที่ skill มากกว่า ผมจะ คือถามว่ามันมีตัวที่เกลียดดีไซน์เกลียดไหมมันก็มันก็มีแหละ แต่ก็แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยเนาะ ผมชอบเก็บตรงนี้ไม่ได้ทุกทีเลย ไม่รู้เป็นไรนะครับ อ่ะช่างมัน โอเค หรือว่าจะเก็บไม่ได้ซะละ ทีนี้ก็รีไปรอบนึงแล้วนะครับ <laughs> ภาพตรงเมื่อกี้แหละ โอเค ก็อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้มีตัวไหนที่แบบ เกลียดหรือไม่ชอบเป็นพิเศษอะไรเงี้ย คืออาจจะแบบไม่ชอบแต่ก็เฉยๆนะครับ หลักๆผมจะไม่ชอบที่ความสามารถมากกว่าอะไรเงี้ย ก็ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอีกทีนึงนะครับ แต่ว่ามันต้อง มันอาจจะต้องแบบ มีสคงสคริปต์นิดนึงนะครับ <laughs> คือตอนพูดอะก็พูดสดแหละ แต่ว่า เราก็ต้องมาคิดก่อนไงว่าเออเราจะจัดลำดับตัวไหนไว้ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย มันก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับ โอเค คือถ้าชอบอะมันจัดไม่ยากหรอก แต่ไอ้ไม่ชอบอะจัดยาก <laughs> ไอ้ไม่ชอบอะจัดยากกว่าเยอะนะครับ <coughs> อ่ะโอเค ก็เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็อัดคลิปตอนดึกละ แล้วก็ผมอัดมาค่อนข้างเยอะนะครับ คือผม เวลาผมอัดคลิปผมจะเน้นอัดแบบทีเดียวรวดเดียวแล้วก็อัดเยอะๆ แล้วก็ค่อยๆทยอยลงนะครับ ผมจะไม่ค่อยอัดเป็นวันต่อวันนะ โอเค จบที่สี่หกหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปถึงด่านสุดท้ายไหมเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องระยะอีกไหมเนี่ย <laughs> มีปัญหาเรื่องระยะอีกนี้จะหงุดหงิดมากเลยนะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร ลุย โอเค ก็มาลุ้นกันนะว่าโสมเราจะ ไปถึงด่าน สุดท้ายได้หรือไม่ คือ ผมรู้สึกว่าผมมีปัญหากับเซตพวกนี้มากเลย <laughs> คือด้วยความที่มันไม่มีอะไรเพิ่มระยะอะไรเงี้ย ผมว่าถ้าเล่นแผนที่อาจจะชัวร์กว่านี้นะ ก็อ่ะ ถ้าเขาเล่นได้มันก็แปลว่ามันต้องมันต้องเล่นได้แหละ โอเค ผมว่าผมจะพยายามยื้อก่อนตายให้ได้ไกลๆหน่อยนะครับ โอเค โอเค ยื้อได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าได้อยู่มั้ง มาดูกัน มาดูกันนะครับว่าไปถึงไหมนะ เพราะตอนผัดแรกผมรู้สึกผมยื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ลุ้น ลุ้น นี่ลุ้นเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย จะถึงไหมเนี่ย โอ้ย พอดีเลย โอ้ย ดีนะตอนผัดท้าย ตอน ตอนตายท้ายผัดเมื่อกี้ ยื้อ ยื้อมาไกลอยู่ ถ้า ถ้าไม่ยื้อนี่โอ้ ไม่ถึงแน่นอนนะครับ โอเค โอเค จบที่ เจ็ดร้อยห้า ล้านก็โอ้ ก็ใกล้เคียงนะ เพราะสกอร์เขาทำได้ เจ็ดร้อยสิบ นะครับ อันนี้เล่นได้ เจ็ดร้อยห้า ก็ถือว่า อ่ะ โอเคแล้ว คือเล่นให้มัน perfect แล้วไม่ต้องยื้อ ไม่ต้องรีใหม่ก็พอใจแล้วนะครับ โอเค งั้นต่อไปเราไปเล่นด่าน สองต่อ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้จะมาราธอนแบบ สามด่านรวดเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ค่อยบ่นเรื่องของ normal เท่าไหร่นะครับ อาจจะบ่น เรื่องอื่นเยอะเลอะมากกว่า <laughs> เพราะว่า อย่างที่บอกอะ วันนี้อย่างที่ผมบอกนะ ผมอัดคลิปบอกไปยังวะ <laughs> ผมอัดคลิปเวติไปใช่ไหม อัดมา สองสาม ชั่วโมงนะครับ ไอ้ด่านเมื่อกี้แหละ ไม่ ไอ้โสมอะ ไปไม่ถึงด่านสุดท้ายสักทีก็เลยแบบ อ่ะ หงุดหงิด <laughs> แต่ว่าแบบ เออ น้องหม้อก็ยื้อง่ายกว่านะครับ แต่ว่า อืม ก็ เล่นง่ายกว่าด้วยนะ เออ เอาจริงๆ ถ้าใครแบบมีน้องหม้อเนี่ย ผมว่า เออ ในเมตานี้คือน่าสนใจมากนะครับ เป็นตัวที่แบบ เออ เล่นได้แต้มดีในระดับหนึ่งเลยนะ คือเป็นรอง คือจัง คือจังหวะมันคล้ายๆ ไอ้ตัวเวนติตัวใหม่แหละ แต่ว่า แต้มอาจจะน้อยกว่านิดนึงนะครับ นิดนึงจริงๆนะ ประมาณแบบล้านสองล้านนะครับ คือผมมองว่า เออ แต้มมันก็ใช้ได้เลยนะ คือ อย่าลืมว่ามันเป็นตัวเก่าบัฟนะครับ เป็นตัวเก่าบัฟเนี่ย แล้วแต้มใกล้ๆกับตัวใหม่นี่ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ คือตอนบัฟรอบก่อนนู้นมัน ตอนนั้นแบบ คริสต์มาสใช่ไหม เออ มันก็แบบ ผมรู้สึกว่าตอนนั้นบัฟมามันก็ยังแบบไม่ได้แต้มเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่มารอบนี้ผม เออ ผมรู้สึกว่า เออ บัฟมาแล้วแบบ เออ เก่งใกล้เคียงกับตัวในเมตาขึ้นเยอะนะ โอเค ก็ อันนี้ผม พูดจริงๆผมพูดไปในคลิปก่อนๆหน้านี้แหละใน Breakout นะครับ แต่ว่าผมก็จะพูดอีกก็คือเรื่องอัปเดตนะ คือ ผมรู้สึกว่ารอบนี้เขา อ่ะโอ้เก็บไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าถ้าสไลด์ชนไปเลยมันจะได้หรือเปล่านะ ก็เลยแบบลองโดดดูปรากฏว่ามันเร็วไปหน่อยก็ ผมรู้สึกว่า อัปเดตรอบนี้เขาดูพยายามจะแบบให้มันดูแบบมีความต่อเนื่องกันค่อนข้างสูงนะครับ คือ เล่นแบบอัพไอตัวโหมดเนื้อเรื่องมาก่อนอ่ะ มันอัพโหมดเล่นอัพโหมดเนื้อเรื่องของตัวนี้มาก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ มีอัพ อะไรมาอีกอะไอ แถมเดือนนี้ก็มีอัพเนื้อเรื่องนะครับ แล้วเดือนหน้าก็จะอัพ ให้มันเกี่ยวโยงกันอีก ผมคิดว่าเดือนหน้าเนี่ยไอตัวบูลิลลี่มั้งจำชื่อไม่ได้แล้ว ไอตัวที่อยู่หน้าปกอีกตัวหนึ่งน่าจะเข้านะครับ ก็ ถ้านึกให้นึกก็มันจะเหมือนไอตัว ไออะไรนะ อัปเดตรอบ วัง วังดอกบัวนะครับ ที่ ไอ ดอกบัวอืมเด็กดอกบัวที่มันจะเป็น นักปรุงยากับโสมมาก่อนใช่ไหม แล้วก็ ต่อเนื่องเป็นไฮเดนเยียกับดอกบัวต่อมานะครับ แล้วก็เป็นอัปเดต คือเป็นอัปเดตเนื้อเรื่องเดียวกัน แต่ว่าอัปเดตสองเดือนอะไรเงี้ย ก็ผมคิดว่าเขาก็น่าจะทำแบบนั้นในรอบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ถ้ามันอัพแบบนั้นจริง ผมเชื่อว่าถ้าเป็น เนื้อเรื่องแบบใหญ่ขนาดเนี้ย Legendary จะต้องมาเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะแทงกันไว้ว่าเออ ต้นไม้น่าจะมาแน่แหละ อืม ก็ปล่อยพวกไอคีนอนเหงาไปนะครับ <laughs> คือพวกไอคี มีสมบัติมาก่อน แต่ว่าสัตว์เลี้ยงยังไม่มาไง ก็เลยแบบนอนเหงาไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้ผมพยายามโดดยื้อให้ไกลนะ เล่นสองนี้ก็ เป็นตัวหนึ่งที่ต้องยื้อนะครับ คือ มันเป็นตัวที่ดีแหละ มันตัวมันเองไม่ได้เล่นยากหรอก แต่ว่า มันมันจะต้องเล่นยื้อไง ก็เลยแบบบางทีก็แอบหงุดหงิดนิดนึงนะครับ โอเค สติใหม่ด้วย ก็ไม่ได้เล่นไว้นะครับ จริงๆเล่นไว้แล้ว แต่ว่า คลิปเสียนะครับ <laughs> สถิติของคลิปเสียก็เลยแบบ โอ้ยเจ็ดร้อยสิบล้านอยู่ เฮ้ยเจ็ดร้อยสิบเอ็ดเลย เฮ้ย ใกล้เคียง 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 เออ ใกล้เคียงกับไอ้ top set อยู่ อ่า โอเค ด่านสุดท้ายละ จะ จะได้ปิดคลิปนะครับ <laughs> รู้สึกเจ็บคอละ อันดับหนึ่งเขาใช้อะไร ใช้โสมเหมือนกัน อ๋อ เขาใช้นี่ อ่ะ แต่ว่าเราจะเล่นแบบ ใช้โสมอย่างเดียวนะครับ ก็เซต เซตมันก็ เอาจริงๆ คล้ายๆเวนติเลยนะ คือไม่คล้ายอะ เหมือนเลยแหละ แต่แค่หม้อมันทำ รอบหม้อมันง่ายกว่าไง มัน มันทำระยะไปได้ค่อนข้างไกลกว่านะครับ มันค่อนข้างชัวร์กว่า ถ้าเทียบกับ ไอตัว โอเค ถ้ามันต้องเทียบกับไอตัวเวนติอะไรเงี้ย ไอตัวเวนติผมรู้สึกว่า คือแต้มมันดีกว่า แล้วก็ไอ้นี่กว่าจริงแหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเล่นยากกว่าตรงที่แบบมันต้องยื้อในด่านแรกนะครับ แต่ถ้าเป็นด่านสองด่านสามผมมองว่าเออ เวนติมันก็ยังดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าถามผมว่าตอนนี้คุกกี้ epic ตัวไหนน่าปั้นสุดนะครับ ผมจะเชียร์เป็นเวนตินะ อืม คือมันเหมาะกับมือใหม่นะครับ คือถ้าเป็นจอมโจรคุณธรรมหรือนักบวชเนี่ย มันเล่นได้แค่ คือมันเล่นด่านหนึ่งด่านสองดีกว่าแหละ แต่ว่าด่านเนี้ยเวนติทำได้ดีกว่า แล้วก็ค่อนข้างดีกว่าเยอะนะครับ ก็เลยแบบ อืม ค่อนข้างเชียร์เวนติมากกว่านะ ถ้า ถ้าจะถามผมนะครับ คือผมค่อนข้างเชียร์คุกกี้ที่มันทำ ทำได้ all around คือได้ all around มากกว่า แบบมันเล่นได้ทุกด่านอะไรเงี้ย ผมก็เลยจะเชียร์มากกว่านะครับ คือถ้าเป็นตัวที่โหดเฉพาะด่านเราก็ต้องมองอีกทีว่าแบบเออ มันโหดมากแบบโหดต่างกันเยอะไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ได้ต่างกันเยอะผมมองว่าเล่นแบบพวกตัว all rounder อาจจะคุ้มค่ากว่านะครับ เพราะว่า เรามันก็ไม่ได้มีทรัพยากรไปปั้นทุกตัวอยู่แล้วถูกไหม ถ้าเราแบบไม่ใช่ผู้เล่นแบบเก่าหรือผู้เล่นที่แบบเป็น อะไรนะสุลต่านอะไรเงี้ยที่มีตังเติมทุกอย่างอะไรเงี้ย มันก็ คือถ้าเราไม่ได้มีตังในการแก้ปัญหาในทุกเรื่องมันก็ อาจจะต้องมองอีกทีนะว่าคุ้มไหมที่จะทำอะไรเงี้ย อ่ะโอเค บ่น นอกเรื่องไปเยอะละหรือบ่นในเรื่องวะ <laughs> บางทีก็ลืมนะครับอ่ะไปต่อ ก็ผมว่าคลิปเวนติก็น่าจะลงหลังคลิปนี้แหละเพราะว่า หงุดหงิดนะครับ <laughs> ก็เลยอ่ะ หมั่นไส้ ในเมื่อ ในเมื่อเล่นยากนะก็ค่อย ว่ากันทีหลังละกันอะไรเงี้ย อันนี้ผมว่าผมก็จะไปอัด เบรกสุ่มนะครับ เอ๊ะอัดไปแล้วสิเอออัดไปแล้วอัดไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับ ผมว่าอาจจะลงก่อนคลิปนี้หรือลงหลังคลิปนี้ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะ โอเค จบที่สี่หกเจ็ดนะครับ อ้าว นี่ผมเล่นมาผมเพิ่งสังเกต ผมลืมเปลี่ยนสมบัติ โอ้ my god <laughs> จริงๆใช้สมบัติใหม่อาจจะดีกว่าปะแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไร เราใช้อย่างนี้ก็ใช้อย่างนี้ไปนะครับเปลี่ยนไม่ทันละอ่ะ อุ้ย แต้มหายเยอะนะเนี่ย เมื่อกี้โดดเก็บแม่เหล็กไม่ทันอ่ะตรงจุดนี้เป็นจุดที่บางทีก็แอบพลาดบ่อยนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นลูกไฟแล้วมันก็เป็นแม่เหล็กให้กระโดดขึ้นไปเก็บไง อ่ะไม่เป็นไรพลาดคือพลาดนะครับ เราไปต่อ The show must go on เนาะ โอเค ผมก็สเต็ปเดิมนะเหมือนเดิมคือเรื่อยๆแบบนี้คือมันไม่ได้มีอะไรหวือหวานะวอลมันก็เป็นตัวที่แบบ skill ง่ายๆนะครับโสมมันก็เป็นตัวที่แบบ skill ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่แค่อาจจะต้อง มีปวดหัวเรื่องโดดยื้อนิดนึงนะ แต่ก็นิดนึงแหละมันไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะ โอเค ยื้อไปได้อีกนิดนึง โอเค กระสมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> รู้สึกแบบบ่นมาเยอะละ อืม บ่นจนเจ็บคอละ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมเวนตีเดี๋ยวผมลงหลังคลิปนี้แหละ อืม แต่ว่า ต้อง ต้องฝึกก่อนอะ เพราะผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วมัน ผมเล่นแล้ว โอเค จบที่ เจ็ดสองสอง นะครับ ถ้าไม่พลาดกองเยลลี่เมื่อกี้ก็น่าจะ เจ็ดสองห้า ได้อยู่นะ อืม ก็ใกล้เคียงกับเขาอยู่นะครับ ถ้าผมไม่พลาดนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กับน้องหม้อตะลุยนะครับ ก็อาจจะมีคลิปน้องหม้อออกมาบ่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแน่นอนนะครับ ลูกรักเนาะ <laughs> ก็อาจจะแบบ เออ หยิบมาเล่นบ่อยกว่าตัวอื่นนิดนึง แต่ว่าสัญญาแล้ว เดี๋ยวจะไปเล่นตัวอื่นแล้ว เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีแต่คลิปน้องหม้อนะครับ โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะเป็นกำลังใจให้มากเลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย